มันนัวแล้วแต่น้ำปรุงมันพี่
มันนัวอะไรตัวไหนเห็นบ่
แม่น
มั่นใจเลยบ่ต้องซิมมาซั่น มาพี่น้องโอ้จะแซ่บขนาด
มั่นใจแล้ว
คุยแล้วครับแม่ ปนคุยให้ปนจำเนี่ย
ป่นคุย
คุยเอาโลด
<laughs> มื้อนี้สิป่นปลาทูมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ป่นปลาทูบ่แม่
แม่น
พี่น้อง ป่นปลาทูกินว่าซั่นพี่น้องมื้อนี้
เออมื้อนี้ป่นปลาทูกินมื้อนี้
ใช่สิ ป่นให้เบิ่ง กับอันนี้ลวกผักหนึ่งเห็ดแม่เนาะ
แม่นหนึ่งผักกับหนึ่งเห็ด
ผักอันดอกแคพี่น้อง มะระแล้วก็ หน่อไม้ดอกกระเจียวบักถั่วพี่น้องนี่ล่ะ อัน ผักเฮา เอายายเพิ่นสิป่น ง่ายๆพี่น้อง ยายเพิ่นป่นให้เบิ่งว่าซั่น กินข้าวเช้า
ตัวผัดสิว่าบ่เชื่อป่นปลาทูหรือป่นหยังสิว่า
<laughs> โอ้ เชื่ออยู่ดอกเนาะป่นง่ายๆว่าซั่น
ก็เฮ็ดแนวง่าย
มีแต่มีแต่กินโลดแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดให้เบิ่งนำแน่ว่าซั่น
สิว่า โอ๊ย ป่นหยังน้อของปลอมของแท้สิว่า
นี่เนาะปลาทู
ก็ย้านว่าของปลอมหรือของแท้
อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ได้ เฮ็ดกินง่ายๆเฮา ปลาทูเฮาก็แกะง่ายเนาะแม่เนาะ เอาก้างออกก่อนพี่น้อง
ก็ต้องแหละ
ระวังแต่ก้างเฮาน่ะ สวยเลยพี่น้อง
สวยแล้วหิวข้าว
ตำเลยบ่แม่
ตำเลยแล้ว
ง่ายๆพี่น้องสูตรง่ายๆแต่ว่าเฮาก็ต้องต้มมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มใส่น้ำปลาร้านะครับ ใส่พริกลงไป ใส่พริก พริกดิบ ขั่ว
ขั่วพริกสุก จะหอม เฮาบ่ได้ใส่งา คันเฮาชุบหน่อไม้เฮาก็ใส่งานำเด้
ขั่วพริกสุกหรือขั่วพริกดิบเด้นี่
ขั่วพริกสุก
เอ้า ขั่วพริกสุกก็ไปขั่วเฮ็ดหยังอะ
เอา
เอ้า
<laughs> หลง เอาพริกสุกก็ขั่ว ตัวขั่วมันบ่ทันฮอดไฟเนาะ
เจอ ต้องขั่วพริกดิบแล้วมาให้มันขั่วมันสุกตัวเนาะ พี่น้องใส่เข้าไป มันง่ายๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายเลย ตำ แล้วก็หอม หอมบัวหอมซี่นั่นแหละพี่น้องที่เฮาสิเตรียมไว้
คือสิส่งบ่เผ็ดเว้ย
อ๋อ ใส่เผ็ดอีกบ่
เอาพริกเผ็ดใส่ก่อนเด้อ จักหน่อย
โอ้ย เพิ่นว่าบ่เผ็ด เพิ่นว่าใหญ่เพิ่นว่า
พริกมันบ่เผ็ดเด้ ใส่จักหน่อยเต็มบ่วงนี่ล่ะ
โอ้ย แม่นบ่ล่ะแม่ น้ำเฮาสิใส่ก็น้ำนี่พี่น้อง น้ำต้มมันแหละ ต้มปลาเฮานี่สิใส่
แม่น
ตำให้มันมุ่นเนาะแม่เนาะ
สิเผ็ดมันจั่งแซ่บ มันจะเข้า
สองตัวได้หลายตัวนี้
หวาย บ่เบิดถ้วยพุ้นน่ะเจ้า
คุยคักๆเบิ่งพี่น้อง
คุยคักๆเลยบัด พอนี่ได้บ่ได้มีหยังได้
เอาแล้วแหละ
เออ
เออ
บ่ได้ตำให้มันมุนคักๆเด้
โอ้บ่เห็นมุนนะ ใส่เข้าไปสิคุยหลายคุยน้อยก็ใส่หลายเอาน้ำนะพี่น้อง
เออ เดี๋ยว
ใส่
ห่วย ฝูงบินตำมาคือโล่งจังสีหอมได้นี่เด้อ
ใส่หอมลงไป
ใส่ผงนัวลงไปอีกก่อน
ใส่ผงนัวอยู่บ่
ใส่ บ่ใส่มันก็สิมาสิแซ่บ บ่ใส่หลายละ พอบ่ซ้ำโอ้
นี่ซ้ำนี่พี่น้องง่ายๆเลย แล้วแล้วว่าซั่น บ่ต้องซิมเลยว่าซั่นฮู้รสชาติว่าซั่นยายหลอนว่า ง่ายขนาดพี่น้อง เอาน้ำ
พี่
อ้าว
มันนัวแล้วแต่น้ำปรุงมันพี่
มันนัวอะไรตัวไหนเห็นบ่
แม่น
มั่นใจเลยบ่ต้องซิมว่าซั่นตักขึ้นมาเบิ่งดู พี่น้องอู้จะแซ่บขนาด
มั่นใจแล้ว
พี่น้อง โอ้
จะแซ่บบ่
คุยคักเบิ่งอะ
คุยกับลวกผักเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้อง อันฝีมือยายหลอนตำให้เบิ่งเอ้ยบ่แม่นยังก่อน ป่น
คน
ปลาทูพี่น้องเป็นเมนูบ้านๆเนี่ยน้องกับหน่อไม้
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันโอ้ยกำลังหิวข้าวพอดีเลย
ผักอีกก่อนนี่
ลิ้นปีเพิ่นหั่นว่า
พี่น้องผักลิ้นปีเอามากินกับป่นปกติมันต้องกินกับลาบเด้
แม่นบ่ นี่มากระเจี๊ยบดิบ
อ่ะกินเลยแม่กินเลยกินเลย
มาพี่น้องยุบๆใหญ่ๆนำกัน
หิวข้าวพี่น้อง <laughs> กินข้าวซุ่มกันเด้อ
<laughs> หิวข้าว
เป็นไงฝีมือเจ้าของแบบบ่ต้องซิมได้เลยพี่น้อง
พอดีเอาโลด ลูกชายว่าหนึ่งให้หยังแมวซั่นว่าหนึ่งแล้วมันแซ่บเนาะ
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง เผ็ดนำ เมนูเช้า เพื่อสุขภาพ <laughs> กินง่ายๆ คุยแล้วครั้งแม่ ปนคุยให้ปนจำเนี่ย
คนคุย
คุยเอารส ผักลิ้นปี มันต้องกินกับลาบเนาะ
แม่น เข้ากับบรรยากาศอันยายหลอนพี่น้อง
บรรยากาศยายหลอนอยู่
นี่ ของกินแซ่บ
บรรยากาศยายหลอนมันมาบอกคนละเรื่องยายหลอน <laughs> บรรยากาศดีๆ
กับจ้ำกับป่น กับผัก
อ๋อ เมนูป่นพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ ตอนนี้ยายหลอนหลงหน้าหลงหลังเลยพี่น้อง <laughs> หลงอีหลี หลงหน้าหลงหลังอ่ะ ละ คุยแล้วกัน
บรรยากาศดีๆ กับป่น
เออ เนี่ย
ก็แนวมักเนาะ
ป่นง่ายๆ <laughs> เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง
ลองดูหน่วยนึ่งกับหน่วย
อันนี้
กับหน่วยสดตัวใดแซ่บกว่ากัน
กินสุกดีกว่า ดีกว่า โอเค ยัง
กระเจี๊ยบสุกมันคือหวานแท้
ยายอายุเท่าใดก่อน 60
69 เลยเนาะ
69 ไปแล้ว ลงหน้าลงหลังนั่นล่ะ
ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
ตามอายุครับ แซ่บเลย
หมอทางไปเลยล่ะ หมอทางเมือบ้านเก่าล่ะ
คุยอะไร กินอะไร
<laughs> ก็มันเขาจ่ออยู่เว้ย
เห็ดนี่มันยัง กินเห็ดได้หลาย ไม่ได้กินโดนแล้วครับ เห็ดนะ
นะ
แซ่บไปป่นปลาทูพี่น้อง อย่ามองข้ามนะพี่น้องนะ เนาะ อย่ามองข้ามนะ เมนูบ้านเฮา แต่รสชาติมันเป็นไงวะ เป็นจืดๆ มันจืดๆ มัน อันนี้
เอ้า ย่างอยู่มาวะ มาจืดๆ ใส่บักพริกอันนี้มันบ่จืดเด้
<laughs> อันนี้เว้าเรื่องอันนี้
อ๋อ
<laughs> จะหลอน
อย่าว่าป่นปลาจืด บ่แม่น
ลงหน้าลงหลังอ่ะ
ป่นปลามันบ่จืดเด้
เขาเว้าเรื่องนี้เลยว่ามันคือจืดๆ
หน่อยแม่นสมบัติเบิ่ง ชิมเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อเด้ มันจะพอกินจักเทื่อ หวานอยู่ เดี๋ยวก็ไปหาว่ามันจืด
บ่
มันบ่ใหญ่หลังซื่อ ฮะ
เป็นรสชาติแบบจืดๆ ธรรมดา จืดๆ
มันก็บ่คือแง่ดังแล้วเว้ย
ยังบ่ขาด <laughs> นึกว่ายำบ่ขาด เฮ้ย
มันไปถือบ้านมันวางนะ
<laughs> มันถือบังวง ได้แล้ว คิดฮอดแต่พ่อเด้เนาะ คิดฮอดแต่พ่อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าลำบากผู้เฒ่า เรามักเล่น
ป่นปลาทูลวกผักเนี่ยพี่น้องบ้านเฮา จำเนี่ยก็อิ่มละ
กุ้มได้เบิดมื้อเลยนะ
บ้านเฮากินแน่นละ
คือบ่อยากพริกคือมาถือแท้บ่ะ
กินให้ อาหารเฮาบ่ต้องหรูหราหรอก ขอให้อยู่บ้านก็พอ <laughs> แต่ก่อนผมก็เฮ็ดงานอยู่บริษัทพี่น้องเอ้ย งานประจำครับ ลาออกมา มาอยู่นำยาย พ่อก็เสียนะครับพี่น้อง สู้กันไปนะครับเด้อ คุยด้วยแม่เด้อ
กินหลายๆเด้อ อันนึ่งดอกแค ต้านหวัด มันว่า หมอลมออกไป
เมื่อวานเขายังลมอยู่มื้อนี้ คือบ่ลมซ้ำ
นั่งว่า
อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
ตึงๆอยู่มื้อนี้เนาะ
มาละพี่น้อง คุยแล้วแม่นะ กินมากคืออิ่มเนี่ย <laughs> คุยหลายๆอิ่มพี่น้อง อิ่มเลย คุยหลายก็ได้ คุยคำใหญ่แล้วก็ได้
ใหญ่บ่พอข้าวเด้ สามสี่คำอิ่มเด้
คำใหญ่อิ่มเลย <laughs> เข้ามาถ่ายก่อนนะ อิ่ม นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา กินง่ายๆ อิ่ม แค่นี้ก็อุ่นท้องแล้วเนาะ
ง่ายอยู่ง่าย
ป่นปลาทูให้เบิ่งนำ มีแต่มากินโลด บ่ได้ป่นให้เบิ่งจักเทื่อ การสูตรป่นง่ายๆพี่น้อง กินกับนึ่งผัก แซ่บของแท้นะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูบ้านเฮา เอาก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆอย่างเลยพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ